จะถ่ายตอนขากลับนะคะ ขามาเราถ่ายแล้วแต่เรายังไม่ได้ลงคลิปเดี๋ยวลงขากลับ นี่นะคะ ดูทางนะคะ ให้ทุกคนดูทาง เดี๋ยวดูดูดูวิว วิวสวยมาก เออ นี่นะคะ ไปทางนี้หรือเปล่าเนี่ย ถ่ายในรถดีกว่า ก็จะเป็นทางประมาณนี้ รถเก๋งไม่แนะนำว่าจะมาได้ไหม อันนี้เราไม่ตัดคลิปนะเราจะให้ดูเลยว่าจากจากจากลานเขาออกมาจนถึง ถนนตรงทางเข้ามันจะประมาณกี่นาทีนะคะทุกคน เราจะไม่ตัดคลิปนะเราจะลงให้ยาวไปเลย ตรงนี้หรือเปล่าที่เราขึ้นเมื่อวานเนี่ย ใช่ไหม เฮ้ยลูกอะไรอ่ะ กระท้อนโอ้ยมีต้นกระท้อนข้างทางด้วย ร่วงเต็มเลยทุกคนดู โอ้โหโอ้โหโอ้โหเมื่อวานตรงนี้เราก็ขึ้นเรายังคิดว่ารถเราจะขึ้นได้ไหมนะทุกคนสรุปแล้วได้ นี่ ก็จะโยกเยกหน่อยเนาะ ทางก็จะโยกเยกหน่อย โอ้ยต้นกระท้อนเต็มเลย สอง ต้นนี้ก็กระท้อนเหมือนกันไปทางไหนอ้วนทางนี้ใช่ไหมอ๋อตรงนี้ ไปทางนี้แหละ ถ้าเรามาทางนี้ของเมื่อคืนน้ำ ฝนตก ตอนเรามาตรงนี้น้ำยังไม่มีตอนนี้มีน้ำแล้ว น้ำตรงถนนเรา ของคนที่โรงงานไอ้ที่อ๋อนี่ไง <laughs> โอ้ <laughs> น้ำกระจาย นี่ เนี่ยนะคะสองข้างทางเข้ามาก็จะประมาณนี้นะทุกคน ถ้าเผื่อใครจะมานะใครสำหรับที่อยากจะหาจุดกลางเต็นท์ แถวแถวใครอยู่ระยองอยู่ชนอยากจะมาก็ นี่ได้ที่ Green Mountain ได้นะคะทุกคนเรามาแล้ว รีวิวห้องน้ำเราก็มีแล้วนะเดี๋ยวเราจะลงให้ดูนะทุกคนห้องน้ำสิบเต็มสิบเลย นี่ มีไฟฟ้านะทุกคนนะมีไฟฟ้าไม่ต้องห่วง ดู เส้นทางก็ประมาณนี้ เดี๋ยวพอเข้ามาเขาก็จะมีป้ายบอกนะทุกคนนะ มีป้ายบอกแล้วก็เข้ามาตามทางเลย โอ้ยนี่สวนสับปะรดนี่หว่า จริงด้วย เรามาทำไมเราไม่ได้ดูว่ามันมีสวนสับปะรด เออ นั่งกระบะท้ายน่าจะสนุกนะใครทุกคนใครมา นี่ ข้างทางนี้เป็นสวนสับปะรดนะคะ แล้วก็สวนยาง เสียงรถ อ่ะ จะถึงทางไอ้นี่แล้วใช่ไหมพ่อ นี่ค่ะ จากทางตรงนี้เข้าไปตรงจุดกลางเต็นท์เขาตรงลานเขา ใช้เวลาประมาณ อันนี้ อันนี้เราถ่ายคลิปตั้งแต่ออกมาเลยนะ สี่นาที น่าจะประมาณสี่นาทีนี่นะคะ ทุกคนนี่เขาจะมีป้ายเดี๋ยวให้ดูป้าย นี่ป้ายของลานกลางเต็นท์เขานี่นะคะ สังเกตจากตรงนี้เลย เอาเรามาทางไหนอะ
ขับต่อไปอีกสองกิโลเมตร
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ รีวิวทางทางออกนะทางออกของ Green Mountain จุดเอ่อ Green
ไปต่อ ห้ากิโลเมตร
Mountain นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้แค่นี้จ้า